เทคนิคเทรดนี้นะครับ เทรดหาเงินเที่ยวปีใหม่ด้วย indicator KC บวก EIS
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาวิธีหารายได้เสริมนะครับ หาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับ จะมาเทรดนะครับ Binary Option ด้วยสูตร KC บวก EIS เราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็น 4 Indicator ตรงนี้สำหรับตัวแรกนะครับ ให้มาที่ตัว Indicator ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาเนาะให้มาที่เนี่ยเราจะมี 4 ตัวนะครับ จะมี Elder นะครับ มี KC มี EMA 12 แล้วก็จุดไข่ปลา 0.12 นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งวิธีการอย่างละเอียดนะครับสำหรับ indicator ทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ สามารถย้อนไปดูคลิปด้านบนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อดูวิธีการติดตั้งแบบละเอียดนะครับ ผมก็จะใช้ 4 เครื่องมือตรงนี้นะครับ ในการเทรดทำกำไรหาเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ จุดในการเข้า buy นะครับ สังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ก็มีการวิ่งข้ามนะครับ2เส้นนะ เป็นแท่งสีเขียวมีการวิ่งข้าม 2 เส้นเป็นเส้น EMA 12 นะครับ แล้วก็เป็นเส้นกึ่งกลาง KC EIS นะครับ หรือตัว Elder นะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนั่นเอง จุดไข่ปลาอยู่ใต้แท่งเทียนแบบนี้นะครับ ก็เข้าเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไป อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการ buy แบบง่ายๆนะครับ สูตร KC บวกกับ EIS ในการเข้าเทรดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้า sell กันเลยครับสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ ก็จะเป็นแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เป็นแท่งสีแดง มีการวิ่งข้ามนะครับ2เส้น EMA 12 แล้วก็เส้นกึ่งกลาง KC ลงมาปิดอยู่ข้างล่างกันแบบนี้นะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขในการเข้าเทรดนั่นเอง จุดไข่ปลานะครับ อยู่ข้างบนของตัวแท่งเทียน ตัว EIS นะครับ เป็นแท่งสีแดงนั่นเองนะครับ ก็เข้าเงื่อนไขเนาะ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไป เห็นไหมครับ กราฟก็ ลงมาปิดเป็นสีแดงชนะไป อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้า sell ด้วยระบบ KC บวก EIS นะครับในการเข้าเทรดนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับสำหรับออเดอร์แรกนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขในการเปิดออเดอร์ buy ของสูตร KC นะครับสังเกตนะครับ แท่งเทียนแท่งนี้ก็มีการวิ่งขึ้นมากินไข่ปลาที่ด้านบนตรงนี้ พอปิดจบแท่งเรียบร้อยเนี่ยนะครับจุดไข่ปลาตรงนี้ที่กราฟเนี่ยมันขึ้นมากิน มันจะย้ายลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเข้าเงื่อนไขพอดี แล้วก็ตัว EIS ตรงนี้ก็เป็นสีเขียวนะครับ Volume Buy เข้าดีนะครับ แต่ว่าออเดอร์ตรงนี้นะครับผมยังไม่รีบร้อนในการเข้านะครับ เพราะอะไร เพราะว่าทรงกราฟในช่วงนี้นะครับเป็นกราฟ sideway ถ้าเพื่อนเห็นผมตีเนี่ยนะครับ ผมจะมองเป็นกรอบเนาะ กรอบ sideway เนี่ยนะครับ พอโซนแนวรับกราฟจะมีการดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อลงมาที่โซนแนวรับมีการดีดขึ้นมา พอมันมาที่โซนแนวต้านแบบนี้นะครับ กราฟเนี่ยมีโอกาสย่อลงมานะครับ ก่อนที่มันจะขึ้นไปนั่นเอง พอมันเรารู้ว่ามันจะย่ออย่างนี้นะครับ เราก็จะเน้นราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ ผมก็จะเน้นเข้าแถวสัก แนวประมาณกลางๆแท่งแถวๆตรงนี้นะครับ แถวเส้น EMA นะครับ ก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับตัวแนวต้านไปนะครับ เห็นไหมกราฟนี่ก็เทลงมาแรงเลยนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ ถ้ามันยังลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะขอซอยไม้เพิ่มนะครับ แถวเส้น EMA อีกสักไม้นะครับโอเคนะครับ ก็แถวเส้นพอดีนะครับ เป็นเส้นกึ่งกลาง KC แล้วก็เส้น EMA 12 นะครับ ก็เปิดออเดอร์ซื้อขึ้นมา เห็นไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ชิดกับแนวต้านเกินไป กราฟมันก็เลยมีการย่อตัวลงมานั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มารอลุ้นกันอีกประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเปิดออเดอร์ทบไม้กันไว้ด้วยนะครับ เผื่อกราฟเนี่ยนะฮะมันวิ่ง ลงมาแล้วเราปิดแพ้นะครับ เราจะได้ทบไม้ทันนะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างปิ่มมากเลยนะครับ จากจุดที่เราซื้อขึ้นกันเอง ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับยังไงตรงนี้นะครับ 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาสวยงาม ชนะ 2 ไม้เลยนะครับกำไรอยู่ที่ 4,461 บาท
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคสำหรับออเดอร์ถัดมานะครับ ก็จะอยู่กันที่ EG เนาะคู่เงินนี้นะครับ ก็ เห็นสังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะครับมีการเข้าเงื่อนไขเนาะเป็นแท่งสีแดงนะครับแล้วก็ EIS เป็นสีแดงไข่ปลาอยู่ข้างบนแท่งเทียนแบบนี้นะครับผมก็มองนะครับกราฟมีโอกาสที่จะวิ่งลงได้ก็จะทำการตรงนี้นะครับราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันตรงนี้นะครับโอเคนะครับเราก็มาลุยกันเลยนะครับกราฟขึ้นมาราคาดีเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันมาตรงนี้ ตอนนี้ระบบ EIS นะครับก็เป็นสีแดงนะครับกราฟก็ลุ้นนะครับให้กราฟมันเทลงมาเดี๋ยวขอซอยไม้เพิ่มหน่อยโอ้โหเมื่อกี้นะกะเด้งขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะได้ราคาเดิมเป๊ะเลยนะไม้ที่ซอยตรงนี้นะครับ โอเคพอซอยเสร็จนะฮะกราฟดีดกลับขึ้นไปค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับจากไม้ที่ซอยตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับเรามารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเหมือนว่ากราฟเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนทิศทางนะครับ กราฟขึ้นไปกินไข่ปลาแล้วก็มีการวิ่งข้าม2เส้นตรงนี้ด้วยนะครับถ้ากราฟมันวิ่งแรงอย่างเงี้ยนะครับแสดงว่า volume buy กำลังมานะครับผมก็จะเปลี่ยนด้านนะครับเป็นการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นแทนจากที่เราเข้า sell ใช่ไหมเราก็จะเน้นเปิดออเดอร์ buy แทนกันนะครับตรงนี้อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะทบไม้ buy นะเพราะตอนนี้มันเปลี่ยนมาเข้าเงื่อนไขในการ buy แล้วตัว EIS นะครับก็เป็นสีเขียวโอเค3 2 1นะครับทำการเปิดออเดอร์ทบไม้ขึ้นมานะครับก็รอลุ้นออเดอร์นี้กันนะฮะ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือไม่ถึง10วินาทีแล้วนะครับกราฟก็ปิ่มมากๆเลยโอ้โหเหลือ5วินะฮะกราฟเทลงมาเดี๋ยวเราเตรียมทบไม้กันนะครับผมจะเปิดออเดอร์ทบไม้ซื้อขึ้นนะครับเพราะว่ากราฟตรงนี้ลงมาปิดแพ้นะครับอ่ะตรงนี้ราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับขอทำการเปิดออเดอร์ทบไม้นะครับเป็นไม้ที่3นะครับก็ทบขึ้นไปกันตรงนี้นะครับโอ้โห ลุ้นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเทรดครบ3ไม้แล้วนะครับไม้แรกผมใส่ไป 5,000 เนาะไม้ที่2ใส่ไปที่ 10,000 นะครับเท่ากับว่าผมลงไปประมาณ 15,000 นะครับพอลงไป 15,000 เนี่ยผมเอาไม้1กับไม้2เนี่ยมาบวกกันใช่ไหมแล้วก็เอามาคูณ2นะครับก็ไม้ที่3สรุปของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 30,000 บาทนะครับก็เป็นตัวคูณเนาะเวลามันชนะเนี่ยนะครับมันจะได้กำไรอยู่ที่ 26,000 นะครับ 26,000 โอเคตอนนี้นะครับกราฟก็ดีดขึ้นมาแล้วนะครับเหลือ 5 4 3 2 1 นะครับเรียบร้อยนะครับก็ปิดชนะกำไร 16,766 บาทนะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย ไม้นี้นะฮะ win กันสวยๆ โอเคครับ ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไขการ sell นะครับ ที่แท่งนี้เนาะ สังเกตแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มีการวิ่งข้าม 2 เส้นลงมานะครับ แบบนี้ จุดไข่ปลาอยู่ข้างบนของตัวแท่งเทียน ระบบตัว EIS นะครับ เป็นสีแดง เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ เราสังเกตเวลาตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าซื้อลงในแท่งถัดไปเลยนะครับ แบบราคาเปิดเนาะ เราก็จะกดที่วิที่ 31 นะครับ หรือสังเกตเวลาที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับ เราจะกดวินาทีที่ 59 นะครับ เราก็จะได้ราคาปิดแท่งเทียน แล้วก็จะเป็นราคาเปิดแท่งเทียนนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลง 31 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ มันจะได้เป๊ะเลยนะครับ กับราคาปิดแท่งเทียน เห็นไหมเราคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งลงนะครับ เป็นราคาปิดแท่งเลย เห็นไหมมันก็จะเป็นราคาเปิดแท่งใหม่นะครับ เราคาดการณ์ว่ากราฟวิ่งลง โอเคนะครับ เราทำนายนะครับว่าใน 1 นาทีนี้นะครับ กราฟเนี่ยจะวิ่งลงมานะครับ เราก็มารอดูผลลัพธ์กัน โอเค ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับกำลังจะรู้ผลกันแล้วนะ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดชนะกันมาไม่ต้องทบไม้กันเลยนะครับสำหรับไม้นี้ โอเคนะครับ เราเทรดกันมาทั้งหมด 3 ไม้นะครับ ตอนนี้นะครับกำไรเนี่ยนะครับอยู่ที่ 18,457 บาทนะฮะ ผมตั้งเป้าไว้สัก 20,000 นะครับในการเทรดหาเงินเที่ยวปีใหม่กันนะครับ ก็เดี๋ยวเทรดอีกสักออเดอร์นะครับ ก็จะถึงเป้าพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะ โอเคครับสำหรับออเดอร์สุดท้ายนะครับ ก็ขอปิดงานที่ EUR USD นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแท่งเทียนนะครับ ลงมากินไข่ปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไข่ปลาจะย้ายไปข้างบนเนาะ แล้วก็ตัว EIS นะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ ก็บ่งบอกนะครับที่เราจะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ โซนด้านบนเป็นโซนแนวต้านนะครับ โซนด้านล่างเป็นโซนแนวรับนะฮะ กราฟก็มองว่ามีโอกาสย่อลงมาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับโอเคนะครับ ปิดแท่งเทียนก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าไข่ปลาย้ายไปข้างบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มารอลุ้นออเดอร์นี้กัน โอเคนะครับ ตอนนี้มีแรงดีดกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมการทบไม้ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะเทรดกัน 3 ไม้เนาะ แต่ตอนนี้มันเห็นไหมมันเป็นแท่งเขียวแต่มันวิ่งข้าม 2 เส้นมาแล้ว แต่ผมดูไข่ปลาเนี่ยมันยังอยู่ข้างบนอยู่นะครับ ผมก็จะยังเน้นซื้อลงกันอยู่นะครับ โอเคทำการเปิดออเดอร์ทบไม้ที่ 2 กันลงมานะครับ แบบนี้โอเคนะครับ เราก็มารอลุ้นออเดอร์ที่ 2 กันนะครับ ให้ออเดอร์มันเทลงมายาวๆไปเลยนะครับสำหรับออเดอร์ที่ 2 ตรงนี้ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่โค้งสุดท้ายเหลือประมาณ 10 วินาทีนะครับ ตอนนี้กราฟก็ยังไม่ยอมลงนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดกันไม้ที่ 3 ไม้สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะยังเน้นย้ำซื้อลงอยู่นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาแถวโซนแนวต้านนะครับ เป็นโซนแนวต้านกราฟเนี่ย สังเกตโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนแนวต้านของกราฟเอาไว้นะ ก็มีแนวโน้มนะครับที่กราฟเนี่ยยังจะวิ่งลงได้อยู่นะครับ เพราะว่าโซนด้านบนก็ มีแนวที่กราฟเนี่ยมาชนตรงเนี้ยหลายรอบแล้วก็ยังขึ้นไปไม่ได้นะครับ ก็มองว่าตรงเนี้ยกราฟอาจจะย่อตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าดูจาก volume ก็ยังไม่ได้แรงมากมายขนาดนั้นนะครับ ยังมีโอกาสย่อได้อยู่ โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ 5 4 3 2 1 นะครับ โอ้โห ชนะแบบปริ่มมากๆนะครับ ออเดอร์นี้แอบเสียวแวบอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบไม่รอดแล้วนะเนี่ย โอเคนะครับ เราก็มาสรุปผลนะครับ เทรดกันทั้งหมด 4 ออเดอร์นะครับ มาชนะออเดอร์นี้นะฮะ จากเราต้องการ 2,000 นะฮะ ตอนนี้บวกมาอีก 6,000 เนาะ เนี่ยก็เลยพอร์ตกำไรขึ้นมานะครับ เป็น 24,338 บาทนะครับ ก็ทำกำไรได้ด้วยระบบของสูตร KC นะครับ บวก EIS นะครับ ในสภาพตลาดวันนี้นะกราฟค่อนข้างเป็น sideway นะครับ ก็อาจจะไปไม้ 3 หลายไม้นิดนึงนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยค่อนข้างวิ่งสวิงนะฮะในวันนี้สังเกตจากไส้ของแท่งเทียนเลยก็ได้นะฮะไส้เยอะมากๆวันนี้สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับเพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ